อยากเพิ่มช่องทางผู้ติดตาม ไว้โพสต์เล่าเรื่องหรือขายของออนไลน์ มาลองสร้างเพจใน Facebook กันค่ะ ปกติชาวอาวุโสโซเชียลอย่างเรา ก็เล่น Facebook ด้วยบัญชีส่วนตัวเอาไว้ดูนั่นนี่ แต่การเปิดเพจมีไว้ใช้งานในเชิงธุรกิจขายของ หรือไว้ให้ เอฟ ซี ติดตามบุคคลสาธารณะค่ะ วันนี้พี่พรจะมาสอนเปิดเพจ Facebook ง่ายๆ เก้า ขั้นตอนไปดูกัน เก้า ขั้นตอนสร้างเพจ Facebook หนึ่ง เข้าแอป Facebook สอง ไปที่เมนู สาม เลือกเพจ สี่ เลือกสร้าง ห้า กดเริ่มต้นใช้งาน หก ตั้งชื่อเพจ เจ็ด เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพราะทำให้คนค้นหาเพจเราได้ง่ายขึ้น ถ้าเรากำหนดหมวดหมู่ชัดเจน จากนั้นกดถัดไปได้เลย แปด กรอกลิงก์เว็บไซต์ ถ้าเราไม่มีเว็บไซต์ของเรา ก็กดฉันไม่มีเว็บไซต์ แล้วกดถัดไปได้เลย เก้า จากนั้นใส่รูปโปรไฟล์และหน้าปกตามที่ต้องการ ขั้นตอนนี้เราสามารถใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว กดเรียบร้อยได้เลย อาจจะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่วัยเก๋า ลองให้ลูกหลานใกล้ตัวช่วยดูให้อีกทีว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่า รู้ไว้เผื่อขายของออนไลน์สร้างรายได้กันค่ะฝากติดตามสอนเก๋าหน่อยได้ทางเพจอาวุโสโซเชียล ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe ได้ทาง YouTube นะคะ บ๊ายบาย